สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่ค่ะแม่ๆวันนี้ที่รอคอย EP ที่ 3 ค่ะ น้องนางใจเย็นๆลูก โอ้โห ดูท่าดูท่าดูท่ากระโดด <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะ คือรอบก่อนหน้านี้นะคะพ่อแสนสุขหายตกมันเนาะแล้วก็มาเดินเจอสาวๆตกมันอีกค่ะ เพราะว่ามีความต้องการอยากจะมีแฟนตอนนี้หายจากอาการตกมัน เราก็พาออกมาเดินใหม่ค่ะ โอ้โห ส่งเสียงกรี๊ดเลย มากับพ่อนะคะ ระยะเวลาในการเดินนะคะ <laughs> ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นค่ะ ปกติเดิน 5 นาทีมากับพ่อจ๋าเดิน 5 ชั่วโมงค่ะ <laughs> รถเหยียบรถก่อน ขาโจมาแล้วจ้า <laughs> มากับพ่อรถทุกคันต้องขยับให้อ้วนนะคะ ไม่รู้จักกลัวใครทั้งนั้นค่ะ ก็มากับพ่อจ๋าเนาะ ไป โอ้ คนอื่นเขาต้องระวังตัวใหญ่ใช่ไหมคะบ้านเราระวังตัวแสบจ้ะ <laughs> ไปค่ะแม่แม่ ไปกันต่อค่ะ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะคะแม่แม่พอดีพระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ นี่ถ้าพ่อแสนสุขหายจากการตกมันแบบว่า หายแบบไม่กลับมาตกมันอีกในปีนี้นะคะ เราก็จะพาเขาออกมาเดินอย่างนี้ทุกวันค่ะ พามาทุกวันนะคะ เช้าหรือไม่ก็เย็นค่ะแล้วแต่วันนะคะแล้วแต่ความสะดวก นี่ต้องให้พี่อิงอยู่ข้างๆลูกนางก่อนค่ะเพราะว่า เราเดินมาข้างในศูนย์โคชศึกษาเนาะมีรถเข้าออกตลอดนะคะเราก็ต้องเซฟทุกอย่างเนาะแม่ๆขา ต้องให้พี่อิงช่วยจับลูกนางด้วยค่ะบางทีเขาวิ่งเตลิดอาจจะไปชนรถได้นะคะเนาะ ไปกันค่ะ เพราะว่าเวลาลูกนางเขาได้มากับพ่อแสนเนี่ยเขาก็จะมีปฏิกิริยาที่ อยากเล่นอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่า พ่อจ๋าของหนูเนาะ <laughs> ต้องให้พี่อิงเบรกไว้นะคะเราไม่ได้เอาตะขอเจาะน้องไว้นะคะแม่ๆเราคล้องหูน้องไว้เฉยๆนะคะ ไปค่ะ นี่น้องนิกให้แม่ๆดูมุมกว้างๆนะคะ ไปกันเลย พูนพูน นี่ก็เป็น ข้างในศูนย์โคชศึกษาค่ะตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วนะคะแม่ๆ ไปเลย <laughs> โอ้โหส่งเสียงตลอดทางค่ะหมูอ้วน เดี๋ยวซูมให้ใกล้กว่านี้หน่อยเนาะ เมื่อกี้ก็กว้างไป <laughs> ยังเดินไปไกลๆยังไม่ได้นะคะ วันนี้เดินดูเชิงพ่อแสนสุขก่อนค่ะ หนู <laughs> ส่งเสียงตลอดทาง ไป มากับพ่อเนี่ยไม่มีกังวลอะไรนะคะ คือไม่ได้กังวลพ่อจ๋าเลย กังวลลูกนางค่ะ <laughs> โอ้ ช่วงนี้ ต้นตีนเป็ดค่ะแม่ๆ ท่านใดชอบกลิ่นบ้างคะ ส่วนตัวน้องนิกรู้สึกว่าเหม็นพอสมควรนะคะ ดอกมันเนาะ <laughs> แต่บางท่านว่าหอมก็หอมนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ นี่เราเดินเพื่อให้เขาได้ยืดเส้นยืดสายดูเชิงพ่อแสนสุขให้เขารู้กลิ่นนะคะ รู้กลิ่นในที่นี้คือเวลามาเดินเนาะก็จะได้กลิ่นหนุ่มสาวนะคะ ประสาทสัมผัสของน้องช้างก็แรงและเร็วนะคะ ให้เขารู้พอกลับไปถึงบ้านเราก็ต้องสังเกตนะคะว่าอ่ะมารอบนี้เนี่ยน้ำมันยังไหลไหมนะคะ หลังจากที่ได้ไปเดินมาแล้ว ถ้าไม่ไหลก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอานะคะ <laughs> น้องนางต้องมีพี่อิงอยู่ข้างๆ เพราะว่าไม่อยากให้ลูกนางเขาดึงพ่อแสนแรงๆค่ะแม่ๆเขาเพิ่งจะหายจากอาการตกมันไม่อยากให้เขาเครียดนะคะ โอ้พ่อแสนสูงเท่าหลังคาเลยค่ะดูค่ะ3 เมตรได้ค่ะ3 เมตร ขออภัยในความเสียงรถดังหน่อยนะคะแม่ๆไปอุ้ยหมูอ้วนเดินอุ้ยอ้ายเลยค่ะ ข้างหลังนี้แน่นเอียดเลยค่ะแม่ๆดูนะคะ <laughs> ข้างหลังนี้แน่นดึบเลยตาอ้วนไปอากาศตอนเย็นก็ยังร้อนอยู่นะคะแม่ๆแดดแรงแรงเลยค่ะ แต่ถ้าไม่เดินเวลานี้เดินช่วง6 โมงก็มืดเร็วอีกนะคะ ก็เลยต้องเดินช่วง5 โมงค่ะ นี่ค่ะได้ยืดเส้นยืดสายเนาะทั้งพ่อจ๋าทั้งลูกนางด้วย ก็ จากที่น้องนิกสังเกตนะคะ ดูว่าพ่อแสนสุขเขาอาการเป็นยังไงออกมาเดินวันนี้นะคะ จากที่เราดูเผินๆเนาะโดยที่เราไม่ใช่ควานที่ ขี่เขาอยู่นะคะ หนูก็รู้สึกว่า เขาค่อนข้างที่จะ นิ่ง สุขุม <laughs> รุ่มลึกเหมือนเดิมค่ะ เดายากนะคะ เดายาก แต่ถามว่า มีอารมณ์ฉุนเฉียวไหม ตอนนี้ยังไม่เห็นนะคะ แม่ๆยังไม่เห็นอารมณ์นั้นๆนะคะ แต่ว่าถ้าหลังจากนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ <laughs> แต่เขามากับลูกเขาก็อย่างว่าแหละนะคะ รักเขา <laughs> รักเขา นี่ก็พาเขามาถูมากินมาเล่นค่ะ บริเวณลานกว้างๆ เราอยู่ที่ลานกว้างๆ เราต้องหาที่ต้นไม้เพื่อที่จะ safety ตัวเราด้วยนะคะ safety ตัวเราในที่นี้ก็คือว่าสมมติว่าถ้าเกิดอะไรที่เขาวิ่งหรือเขาเตลิดมาเราจะ มีต้นไม้เพื่อที่จะ safety เราได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงระยะเวลาหนึ่ง <laughs> มาน้องนาง น้องนาง น้องนางมาถือพ่อจ๋ามาด้วยไม่กินเลย พ่อจ๋ามาด้วยไม่กินเลยจ้า เอา กินไหมล่ะ ต้นไทรกินไหมลูก ดูสิจะกินไหมนะคะ หมูอ้วน พอมากับพ่อแล้วไม่กินเลยนะ
โอ้โห
อ้วนมาก ดูพุงน้องนาง แลบตลอดเวลา <laughs> พุงใหญ่มาก
ดูตูดดูตูด ดูตูด ตูดใหญ่ปุตูดใหญ่พุงใหญ่
โอ้ดูพ่อแสน ดูพ่อแสน เขากินดีมากเลยค่ะ แม่ต้นไทรตรงนี้นะคะ ดูค่ะ โอ้ดู เดี๋ยวพ่อแสนเอาให้น้องนางลูก พ่อแสนเอาให้ พ่อแสนเอาให้น้องนางนะ โอ้โห พ่อแสนแบ่งน้องนางไหมเนี่ย โอ้พ่อแสนลุยคนเดียวเลย ไม่แบ่งกันเลยนะน้องนางแย่งจากปากก็ได้ <laughs> เอ้ยเนาะ นี่พ่อแสนก็เหลือไว้ให้อยู่กิ่งก้านหนึ่งเนาะ ไม่ได้กินหมด <laughs> โอ้ดูค่ะ หนูด้วยค่ะพ่อจ๋าหนูด้วย พาเขามากินมาเล่นมาเดินเที่ยวด้วยกันค่ะแม่อาจจะไม่ใช่ระยะทางที่ไกลหรือว่า ไกลมากเนาะแต่ว่าพาเขามาทำกิจกรรมนี้ก็ได้ผ่อนคลายเยอะเลยนะคะ ยืดเส้นยืดสายกันเยอะเลย เราจะได้รู้นิสัยเขาด้วยนะคะ ว่าตกมันปีนี้เป็นยังไงประเมินไปค่ะ หลังจากหายจากอาการตกมันนะคะ นี่หนูก็ดึงได้แหมพ่อจ๋าไม่ต้องหรอกเขาโตเป็นสาวแล้วเนาะ เขาโตเป็นสาวแล้ว อิ่มหรือยัง <laughs> ไม่แบ่งกันเลยเหรอ ไม่แบ่งกันเล
ไอ้กำลังเจ้าคุณว่าแปด
ย ดูค่ะ
เราพูดจะยี่ห้อยตื่นสัตว์โด
<laughs>
กำลังเจ้าจีไอ้เราพูดตื่นเลย ดีดอกมือกีนอกไกลกลิมนอกตัวเนี่ย ยี่บัวมัดทะยางแป้เลย สัตว์เจ้าเท่เลย
อ่ะอ้วนกินด้วยอ้วนกินด้วยอ้วนกินลูกอ้วนกิน นี่โอ้ยโตเป็นสาวแล้วไม่ต้อง พ่อจ๋าไม่ต้องแล้วค่ะ
ไม่ได้
ดูค่ะดูค่ะดูค่ะแม่แม่
คนไกล
เก่งเก่งเก่งลูกเก่งเก่งเก่ง ใครว่าอ้วนไม่เก่งพูดใหม่นะคะ นี่ <laughs> ง่ำ โอ้ นี่คือพ่อแสนเขาดึงไว้คือมันกิ่งมันลงมาแล้วค่ะ มันหักลงแล้วเนาะ น้องนางก็เอื้อมถึงเอาถึงนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวเจอกัน EP 2 นะคะ แม่แม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้2พ่อลูกด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ
คนที่ตามมา
พูนพูน
อาเจียงแปลว่า
ไปกันต่อไม่รอใครแล้วค่ะ
แม่อาเจียงกำลังหลับอยู่แต่ว่า ช้างกำลังจะ
กลับบ้านเรารักรออยู่ ไปกันค่ะ